สวัสดีทุกๆคนที่เผลอกดผ่านมาหรือไม่ก็อยากดูมั้ง What the fuck? วันนี้เรามาอยู่ใน map Taxi Boss นะครับ เป็นเกม Roblox แพลตฟอร์มนึง มันน่าจะเป็นเกมพวกขับรถส่งคนมั้งครับ ครับผม <coughs> วันนี้ผมจะมาเป็นคนขับแท็กซี่นะครับ ถึงผมจะขับรถในชีวิตจริงไม่เก่งก็ตาม เฮ้ย ผมต้องทำอะไรวะเนี่ย อ๋อเสกรถเสกรถเสกรถ เฮ้ย ตอนนี้ผมก็ได้รถแล้วนะครับ เฮ้ย รถอะไรอ่ะโคตรเท่เลย เฮ้ยผมชนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมต้องไปไหนวะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ช่างแม่งที่อ่านไม่ออก เอ้ยชนทำไมอ่ะ เฮ้ย ชนทำไมอ่ะ <coughs> อ๋อ อันนี้เป็นดาวอะไรเอ่ย เออ ช่างมันแล้วกัน ขับรถเล่นก่อน วิสี่ดาวเต็มเลย โห แล้วผมต้องทำไงวะอุ้ย <coughs> โห6ดาว7ดาวเต็มเลย เฮ้ยทำไมครับพวกนี้เป็น 0.5 ครับ เฮ้ย เฮ้ยนี่คนหล่ออ่ะ คนหล่อเลย เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเขาไม่นั่งรถผมอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ย คนนี้ได้ปะ <coughs> ผมจะไปส่งคุณเองนะครับ เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมต้องไปส่งเขาไหนอ่ะ อ๋อ แผนที่ เฮ้ย ผมต้องไปไหนเนี่ย อุ้ย เอ้ย ดิฟได้ ดิฟได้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  เอาทุกเสาเลยเอาทุกเสาเลยอุ้ย ชนคนด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเป็นแค่ NPC ครับ อืม เอ้ยเดี๋ยวผมรับคุณผู้หญิงคนนี้ต่อเลย โอ้ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย รถคันนี้พร้อมส่งทุกเมื่อครับถึงจะขับเหี้ยไหนก็ตาม เฮ้ยรถคันสีดำอย่างเท่เลย โอ้ อุ๊ <coughs> เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ตาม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  เดี๋ยวอ๋อ แล้วผมต้องไปซื้อรถคันใหม่จากไหนเนี่ย อืม อืม เฮ้ยผมต้องไปซื้อรถคันใหม่จากไหนอะนี่เหรอ อ๋อ ถูกได้วยเหรอ อ๋อ เฮ้ยผมมี2,000พอดีเลย อ๋อมันมีอันนี้ด้วย เฮ้ยรถผมก็แรงสุดแล้วดิ max speed โอ้โหโคตรแรงเลย โอ้ rate 2.2คือ rate อะไรอะอ๋อ rate ดาวเหรอ อุ้ย เนี่ยรถตัวตึง อ๋อทำไมผมค้างอะเฮ้ยผมเดินไม่ได้เลย reset ทีมเหรอ อ๋อ <laughs> คุณคิดว่าผมเป็นบอลเหรอครับเนี่ย เฮ้ยผมโดดไม่ได้อะ ผมขอ reset นะครับ นี่เด็กได้ละ เฮ้ยผมว่าผมน่าจะฟาร์มไม่ถึงเท่าไหร่อะ ผมน่าจะฟาร์มไม่ถึงประมาณ 50,000 บาทแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ
5 hours later.
กลับมาแล้วนะครับ ผม เพิ่งเอาตังค์50,000ไปซื้อกับรถคันนี้เลย แล้วผมก็ว่าจะ ปรับรถให้มันดูสวยขึ้น หรือเปล่า ให้มันเข้ากับหน้าตาครับเอาสักสีอะไรดี สีขาวไหม เฮ้ยผมก็ว่าตัวละครผมหน้าตาหล่อเท่นะสีดำเป็นไง เฮ้ยได้อยู่ อันนี้อะไรอ่ะ สปอยเลอร์ ไม่รู้จัก โอ้ โห เทอร์โบ เฮ้ยผมว่าผมซื้อเทอร์โบนี้เนี่ย คือแบบดูดีมีราคาเพิ่ม power มาเท่าไหร่ เพิ่มมาเยอะอยู่ เฮ้ยที่นั่งคนขับที่นั่งคนขับหรือเปล่า เฮ้ยที่นั่งผู้โดยสารเพิ่ม rate ดาว ผมแต่งแค่นี้แหละ ผมว่ามันก็ดูดีนะ เฮ้ย ได้อยู่ ผมว่าอย่างเงี้ยแหละครับ ดู รถที่ผมซื้อมา โอ้โห โหโคตรเท่เลย มาผมจะมาเทเครื่องซะหน่อย โอ้โห อะไรเนี่ย ขอโทษครับผมขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ ผมจะส่งคนขับเอ้ยผมจะส่งผู้โดยสารสัก10 คนแล้วเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ เฮ้ยผมก็ว่ารถแรงอยู่นะแรงเรื่องเลย หรือเปล่า ก็แรงจากครั้งแรกอยู่นะครับสำหรับผมว่า ดูนี่คือ skill ที่ผมฝึกมา นี่จอดรถเลย โอ้โหโคตรตึงโอ้ยตายตายตาย เว้ย เนี่ยคนแรกครับคนแรกอุ้ยได้เงินอย่างเยอะเลยอ่ะ ต่างจากคันแรกเลยแบบส่งปุ๊บได้นิดเดียว อุ้ย โหคุณผู้หญิงครับไปไหนดีครับ เฮ้ยเป็นเสียงอะไรวะ เฮ้ยผมว่ารถผมหล่อเท่มากขึ้นแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย <coughs> แหกทุกโค้ง ใช่แล้วครับถ้าเกิดผมเป็นคนขับก็ประมาณนี้แหละไม่ต้องห่วง ไปคนที่สอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เลยนี่เลยส่งแบบเท่ๆคูลๆได้เงินอย่างเยอะอะ ได้เงินอย่างเยอะเลย เฮ้ยทำไมไม่มีแบบพวกดาวอ๋อเจอละ <coughs> ไปไหนดิ นี่ดิบดิบดิบไปละดิบไปละ ไปไปเลย เฮ้ยผมว่า5 คนก็พอมั้ง10 คนมันน่าจะ นานไปหรือเปล่า โอ้ยนี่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 โคตรตึงอ่ะ อยากมาต่อยเลยอยากมาต่อยเลย โอ้ยเดี๋ยวผมรีบไปส่งให้มันเสร็จเดี๋ยวา โอ้โห โคตรแรงโคตรแรง เฮ้ยจะขึ้น200ละ โอ้ดิบเลยดิบเลยอุ้ย ไปคนที่สาม คนที่สามละ โอ้โหได้เงิน 1,700 เยอะมาก เฮ้ย 4.4 อ่ะ โอ้คนรวยคนรวย เฮ้ยตัดทรงกันเนี่ยหล่อเท่นะ หล่อเท่ใช่เล่นเลยหล่อเท่ใช่เล่นเลย เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้แหละสักวันสักวันนะ ตอนนี้ผมยังหัวโล้นอยู่เลย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ วิผมว่าแมปต่อไปที่ผมจะอัดน่าจะเป็น แมปอะไรดี Jailbreak ไหม เฮ้ย Jailbreak แบบมันดูแบบเก่าไปอะ คนดูจะดูไหมเนี่ย ไม่เอาเลยอะ เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้าเอานะครับว่าผมจะลงอะไร อู้ อู้ตายตาย ในชีวิตจริงผมว่าผมตายไปหลายรอบแล้ว เทโค้งแหกโค้งบ้างตำคนบ้างโอ้โห เข้าคุกไป10 ปีอะ เฮ้ย เฮ้ยใกล้ถึงละ เฮ้ยรถบรรทุกรถบรรทุก อุ้ยอุ้ย <coughs> เสาแหกเลยเสาแหกเลย จอดละจอดละ คนนี้เท่าไหร่เนี่ยคนที่สี่ปะ โอ้โห ยากคนรวยเลยยากคนรวยเลย ได้เป็นพันอ่ะได้2,000เป็นพัน2,000มาคนสุดท้ายแล้ว เฮ้ยแถวบ้านเขานี่ขับด้านขวากันเลยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยผมว่าแถวบ้านเฮ้ยแถวบ้านเราขับด้านซ้ายผมว่าแถวบ้านเขาขับด้านขวา ใช่ปะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมจะขับแถวบ้านเราเองนี่ด้านซ้ายเลย ด้านซ้ายตึงๆเลย ไม่ชนหรอกมั้ง อู้แหลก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 อะไรเอ่ย นี่ดิฟด้วยดิฟด้วย ดิฟแบบหล่อเท่เลย โอ้เขาตึงเขาตึง <coughs> สุดยอด ได้ตังค์ละ500ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ ดูหน้าหล่อเท่ของผมไว้ โหถ้าเกิดชอบก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ต้องดีไลค์ก็ได้มั้ง